หัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้ม บอกว่าเวลาขึ้นผาชนะไดจากด่านดงนาทาม มีสองรอบคือเช้าและบ่าย ส่วนเวลาลงจากผาชนะไดจากด่านวงเวียน มีสองรอบคือเช้าและบ่ายเช่นเดียวกัน ผาชนะไดเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก ถือเป็นหน้าผาที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ที่สำคัญกรมอุตุนิยมวิทยายังใช้เป็นจุดที่ใช้ในการบอกเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น บริเวณผาชนะไดนอกจากจะเห็นแนวแม่น้ำโขงที่ทอดยาวจากเหนือลงใต้แล้ว ยังได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าเขียวขจีกว้างสุดลูกหูลูกตา ในช่วงปลายฝนต้นหนาวในช่วงเช้า จะได้เห็นสายธารของหมอกที่ไหลผ่านด้านหน้าผา ด้านหลังเป็นเทือกเขาของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สูงต่ำสลับกันไป นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์พักแรมที่นี่จะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งในเวลากลางคืน และช่วงเช้าที่มีหมอกให้ได้เห็น นายนครินทร์สุทัศโตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้ม กล่าวว่า เวลาขึ้นลงผาชนะไดแต่ละวันจะมีสองรอบคือ เวลาขึ้นผาชนะไดจากด่านดงนาทาม รอบแรก เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รอบที่สอง เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา ส่วนเวลาลงจากผาชนะไดจากด่านวงเวียน รอบแรก แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที รอบที่สอง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้ขอให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่มีการวางแผนเรื่องเวลา ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะมาเที่ยวเพื่อความสะดวกของนักท่องเที่ยวเอง ส่วนเรื่องการเดินทางขึ้นผาชนะได ปัจจุบันสะดวกสบายเพราะเป็นถนนลาดยาง ระหว่างทางจะมีจุดแวะเที่ยวชมสองจุด เสาเฉลียงคู่และเสาเฉลียงพญาครุฑ โดยในแต่ละวันสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ สามร้อย คน เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องน้ำ ซึ่งขณะนี้กำลังมีการพัฒนาเรื่องการขุดเจาะน้ำบาดาล เพื่อให้สามารถอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่
ผาชนะไดกรมประกาศให้เปิดมาตั้งแต่หนึ่งตุลานะครับแต่ว่ามีระยะเวลาขึ้นลงนะครับสองช่วงเวลาคือเช้าเนี่ยเราจะเปิดให้ขึ้นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วเราก็เปิดให้ลดลงช่วงเช้าก็คือแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดไม่ให้ขึ้นลงนะครับแล้วก็จะไปเปิดอีกช่วงหนึ่งคือช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง นะครับแล้วก็จะปล่อยลดลงช่วง ห้าโมงครึ่ง อ่าสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวก็ขอให้ดูช่วงเวลานะครับบริหารเวลาดีๆนะครับว่าขึ้นมาแล้วถ้าลงไม่ได้ก็จะต้องพักค้างข้างบนหรือว่าถ้าขึ้นไม่ทัน มานอนอยู่ใกล้ๆแล้วก็เช้ามืดขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้นะครับก็ขอให้นักท่องเที่ยวศึกษาข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่จะมานะครับผม ผาชนะไดนะครับคือทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนื่องจากว่ามีการประกาศอ้างอิงเกี่ยวกับเวลาขึ้นลงของพระอาทิตย์นะครับแต่ก่อนนี้ขึ้นลงค่อนข้างยากลำบากเนื่องจากว่าเป็นทางธรรมชาตินะครับขึ้นลงช่วงระยะเวลาสิบสองกิโลเนี่ยใช้เวลาถึงชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับแล้วก็รถรถที่ขึ้นอาจจะต้องเป็นยกสูงนิดนึงหรือว่ารถโฟร์วินพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้เรามีการทำถนนโดยจังหวัดอุบลราชธานีให้งบสนับสนุนมาเนี่ยขึ้นลงสะดวกมากถนนสวยงามนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่จะขึ้นมาชมเนี่ยระหว่างที่จะมาชม ที่ผาชนะไดเราก็มีจุดแวะให้อีกประมาณสามจุดนะครับเช่นหินเต่าชมจันทร์นะครับซึ่งอยู่ข้างทางเลยเราทำป้ายติดไว้ด้านข้างนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นกลุ่มของหินสามเส้ากับเสาเฉลียงพญาครุฑนะครับอันนี้เรานักท่องเที่ยวต้องต้องต้องควรจะแวะดูนะครับว่าเสาเฉลียงที่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันเหมือนปากพญาครุฑเลยจริงๆนะสวยงามมากนะครับถัดขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นโซนของเสาเฉลียงคู่นะครับซึ่งสามารถไปชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับสำหรับผู้ที่จะมาพักค้างอยู่ข้างบนนะครับไปชมพระอาทิตย์ตกดินก่อนแล้วก็มาลังมาพักกางเต็นท์อยู่บริเวณศูนย์บริการผาชนะไดเพื่อเช้าตอนเช้าเราก็เดินมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนช่วงเช้านะครับช่วงนี้ก็อากาศดีนะครับมีหมอกด้วยนะครับถ้าโชคดีครับผม
เพื่อให้สามารถอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ และสามารถกางเต็นท์พักแรมได้ มีลานกางเต็นท์ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว สิ่งที่ต้องเตรียมไปคืออาหารน้ำดื่ม และที่สำคัญต้องปฏิบัติตามข้อห้าม และระเบียบต่างๆที่ทางอุทยานได้กำหนดไว้